ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับใบเต็มของครูอังคณา วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ อัด เจ็ดสอง เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สองศูนย์ สองห้า และ สองเก้า ชุด สาม ตัว เจ็ดห้าเก้า และ สองเก้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ